สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้ครูลิศมาแล้วนะคะ <laughs> ครูลิศเปลี่ยน location ใหม่ค่ะ เป็นแบบแนววินเทจนิดๆเนาะ <laughs> ครูลิศใช้เวลาแต่งห้องนี้เป็นอาทิตย์เลยเหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะทุกคนครูลิศหายไปเพราะแต่งห้องนี้นี่แหละค่ะ <laughs> คือกว่าจะเลือกวัสดุ กว่าจะ เอ๊ะ ต้องเอาดอกไม้อะไรมาวาง เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ จนแบบเออเอาสีนี้แหละลงตัวดี แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ว่าจะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนอีกนิดนึงเอออาจจะเอารูปมาติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเปลี่ยนแบบ background อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวดูอีกทีก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นว่าเออวันนี้เปลี่ยนไปอีกนิดนึง <laughs> แต่ฉากนั้นก็ยังอยู่นะอ่าฉากนั้นเอาไว้เวลาเดี๋ยวย้ายกลับไปก็ได้ ก็ในห้องก็มีหลายๆฉาก จะได้เปลี่ยน location จะได้ไม่เบื่อกัน โอเคไหมคะอืม มาค่ะวันนี้นะคะครูลิศมีวิธีจีบผู้ชายมาบอกทุกคน ครูลิศให้ไว้ห้าวิธี จริงๆจีบผู้ชายอ่ะไม่ยากนะบอกเลย แต่ว่าคุณอ่ะจีบเป็นหรือเปล่า อันนี้ค่ะครูลิศให้ไว้ห้าข้อห้าข้อนี้สำคัญมาก จะบอกว่าผู้ชายก็เอาไปใช้ได้นะคะ จีบผู้หญิงก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะอืม โอเค คือคนเราอ่ะจิตวิทยานะ เวลาที่มีคนเข้าหา เวลาที่มีคนมาสนใจเราอ่ะ มันต้องรู้สึกอะค่ะ แบบ มันต้องแบบรู้สึกนิดนึงว่า เอ้ย ก็ดีกว่าไม่มีคนมาสนใจเลยถูกไหม พอจิตวิทยาที่เหมือนเรารู้สึกมีคนเข้าหา เราก็เหมือนรู้จักกันแล้ว พอเรารู้จักกันแล้ว แล้วถ้าเราทำความรู้จักมากขึ้น รู้จักนิสัยกันมากขึ้น หา อะไรที่เป็นบายกันนะคะ เรื่องที่ผูกผูกมัดใจกันได้เนี่ย ก็จะซึมลึกเข้าไปเรื่อยๆนี่ โอเค วันนี้มาเร็วไปเร็ว <laughs> ข้อแรกเลยนะคะ จะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ เอาแบบหัวข้อไปเลย หนึ่งสามสี่ห้าจบ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะ นิดนึง มาค่ะ ข้อแรกนะคะ เราต้องดูแลตัวเองค่ะ ข้อนี้ทุกคนหลายๆคนมองข้ามนะ แต่เป็นข้อสำคัญมากในการที่จะดึงคนที่เรารู้จักเป็นครั้งแรก เข้ามา หาเรา เข้ามาอยากรู้จักเราค่ะ เราต้องภาพลักษณ์ดีก่อน รูปร่างหน้าตา ถ้าไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ผมดูแลให้ดี เสื้อผ้า อ่ะ การแต่งกาย มือไม้สะอาดตัดเล็บอะไรเงี้ย คือต้อง เป็นคนที่ดูแลตัวเองเข้าใจไหมเออ ไม่ ไม่สวยไม่หล่อไม่เป็นไรค่ะ แต่เราใส่ใจตัวเอง เพราะผู้ชายบางคนนะคะ เขามองผู้หญิงที่ภาพลักษณ์ครั้งแรกก่อนการดูแลตัวเอง บางคนน่ะ ดีเทลมากๆอ่ะ เห็น เล็บเท้า ไม่สวยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่เอาแหละ มีผลนะคะมีผลเออคือเขาบางคนถ้าเขาดูคู่ชีวิตเขาจะดูไปเลยว่าถ้าคุณดูแลตัวเองดีคุณก็ต้องดูแลคนที่อยู่ด้วยดีนี่แหละค่ะ ข้อสองนะคะ ให้เราคุยกับเขาบ่อยๆค่ะ หาเรื่องคุยและที่สำคัญคือต้องถามเขาก่อนว่าเขาชอบอะไรแล้วเราก็คุยในเรื่องที่เขาชอบค่ะการที่อยากให้คนอื่นคุยกับเราอ่ะเราต้องคุยในเรื่องที่เขาอยากคุยกับเราไม่ใช่คุยแต่เรื่องของเราเอ ก็คุยไปถามว่าชอบไปไหนชอบเที่ยวอะไรแล้วก็เออไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเนี่ยคุยแต่ในเรื่องที่เขาชอบไปก่อนค่ะอืมแล้วถ้ารู้จักกันมากขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะถามเราเองถ้าเขาไม่ถามแล้วก็ไม่ต้องบอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าบอกก็บอกนิดนึงไม่ต้องบอกเยอะบอกนิดนึงให้เขา เอ่อรู้รู้ว่าเออ ภาพรวมเราชอบแบบนี้นะแต่ว่าเราไม่ลงรายละเอียดว่าไปที่ไหนวันไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอ่า โอเคค่ะ นี่แหละเวลาที่เราคุยกับเขาบ่อยๆอ่ะมันจะซึมลึกไงเออแล้วต้องคุยในแนวเชิงบวกด้วยนะไม่ใช่ไปบ่นบ่นบ่นเรื่องงานให้เขาอ่ะแล้วใครจะอยากคุยด้วยโอเคไหมคุยแต่เรื่องเชิงบวกว่าแบบ วันนี้มีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังบ้างเออหรือผู้หญิงบางคนเขาเก่งนะเวลาที่ผู้ชายสมมติอ่าเริ่มรู้จักกันและจีบแล้วรู้จักแต่ผู้ชายคนนี้ขี้บ่นสมมติบ่นเรื่องงานบ่นเรื่องที่บ้านเงี้ยแต่ผู้หญิงเขาจะมีวิธีพลิกให้ผู้ชายเป็นคนคิดบวกเขาก็จะ เออเราก็เข้าใจเธอนะเราต้องต้องบอกก่อนว่าเราเข้าใจเธอเพราะว่าถ้าเราไปสวนกับในในสิ่งที่เขาคิดเลยอ่ะมันจะเหมือนเป็นคนละทีมกับเขาค่ะเขาจะไม่ค่อยชอบอ่าเราก็เข้าใจนะที่เธออ่ะรู้สึกแบบนั้นเฮ้ยเราเห็นใจมากเลยเอ้ยแต่ว่าบางเขาอาจจะคิดแบบนั้นนะเออพ่อแม่เธอเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าอ่าแค่แบบ อยู่ทีมของเขาแล้วก็ลองเสนอว่าเอ้ยให้เขาคิดบวกแบบนี้อันนี้แหละค่ะแล้วเขาจะซึมลึกกับเราไปทุกวันอืมข้อสามนะคะผู้หญิงต้องไม่รุกจนเกินงามค่ะ ก็จริงๆเนี่ยเอ่อ คล้ายๆว่า เราให้เราส่งสัญญาณแบบเนียนๆไม่รุกจนเกินงาม จริงๆเราเข้าหาผู้ชายเขาก็เริ่มรู้นิดนึงแล้วแหละว่าอ่ะเรา สนใจนะเลยทำมาเป็นถามทำมาเป็นเข้าหาเยอะๆดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ย จีบผู้ชายเนี่ยถ้าจะจีบให้เป็นเราต้องอย่าลุกเกินงามค่ะไม่งั้นผู้ชายจะหนีหมด เออ การที่จีบเนียนๆก็คืออย่างเช่นอ่ะ เราขอให้เขาช่วยยกของ แล้ว ทำเป็นมือไปสัมผัสโดนค่ะ นี่แหละเนียนๆ อุ๊ยขอโทษนะคะเออขอบคุณมากเอ้ยอ่าแล้วก็อุ๊ยขอโทษนะเออหรือบางทีแบบ กดลิฟต์เข้าลิฟต์ด้วยกันก็ มือไปกดโดนกันอะไรเงี้ยอ่าคือ อันนี้ต้องแบบหาจังหวะนิดนึงนะอ่าหาจังหวะ การหาจังหวะคือการทำให้เนียน คนบางคนอยากทำก็ทำอย่างเงี้ยไม่คิดอะไรเลยนั่นมันคือเหมือนอยากได้ฉันอยากได้ผู้ชายคนเนี้ยเราก็ลุกเต็มที่ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไงผู้หญิงต้องมีจริตต้องทำให้เนียนจีบเหมือนไม่จีบโอเคไหมคะเข้าหาเหมือนแบบ ก็เข้าหาแบบเพื่อนอะเออแต่แบบก็จะจีบอะ <laughs> ผู้หญิงหลายคนค่ะเขาชอบจีบผู้ชายเองนะผู้หญิงส่วนใหญ่สมัยนี้ด้วยครูฤทธิ์บอกเลย เขาไม่ได้รอให้ผู้ชายมาจีบค่ะเพราะว่า เขาเป็นคนเลือกไงเออถ้าเขาเลือกเนี่ยเขาบางคนเขาก็จะ จีบก่อนเลยแล้วก็จีบเนียนๆจีบเหมือนไม่จีบเออ <laughs> มาข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คือ วิธีนี้สำคัญมากนะ บางวันให้คุณเงียบๆไปบ้างค่ะไม่ต้องทักทุกวันไม่ต้องคุยทุกวันบางวันไม่ต้องหาเรื่องคุยหรอก บางวันเราอ่า ปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตของเขาบ้างเออ โดยเฉพาะ <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ <laughs> เงียบไว้ดีเพราะว่าหนึ่งคุณจะได้ใช้เวลากับตัวเองด้วย สอง เขาจะได้สงสัยว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์ไปไหนอะเสาร์อาทิตย์มีนัดกับใครหรอนี่ มันต้องใช้จิตวิทยานิดนึงแอบเราต้องจังหวะเลือกวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องวางแผนนะคะการจีบผู้ชายเป็นคือการวางแผนอะเออ นี่แหละ ไม่ใช่จีบโท่งๆเข้าใจปะ ต้องมีการวางแผนนิดหนึ่งอ่า แล้วเวลาที่ เราเงียบๆไปเนี่ย เพื่ออะไรคะเพราะว่าเวลาที่เราคุยทุกวันน่ะมันทำให้ผู้ชายที่บางคนเขาไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอ่ะเขาก็รำคาญเขาก็เบื่อค่ะ แล้ว บางคนเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าแค่เราเข้าหาบ่อยๆเขาก็รู้แล้วเราจีบถูกปะ ผู้ชายบางคน ไม่ได้ชอบแต่แรกเขาก็จะมีกำแพง คุณเคยไหมเวลาใครมาจีบแล้วเฮ้ยคุณตั้งกำแพงไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยไม่ฉันยังไม่พร้อมฉันไม่พร้อมอย่าเพิ่งมาจีบฉันฉันฉันยังฉันอยากอยากทำงานอะไรเงี้ย ก็เนี่ยแหละค่ะมีกำแพงแล้วเราก็จะรู้สึกมีอคตินะมีอคติใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคุยถามได้แล้วปล่อยเวลาให้ เงียบๆบ้างให้เขาได้อยู่กับตัวเองบ้างให้เขาใช้ พื้นที่ส่วนตัวบ้างแล้วก็ให้เขาได้คิดถึงเราบ้างค่ะเพราะเวลาที่เขาสงสัยว่าเฮ้ยเราไปไหนเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีเราอยู่ในหัวไงแล้วเขาก็จะคิดถึงนี่โอเคนะ สำคัญมากข้อนี้ให้หายไปบ้างอ่ะ ข้อห้าค่ะข้อสุดท้ายแล้วก็คือ ต้องใช้ความพยายามค่ะ มีคำวลีอยู่คำหนึ่งบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ความพยายามนะคะอย่างน้อยหกเดือนคุยกับเขาไป คุยไปเรื่อยๆหกเดือนยังไม่ต้องหวังว่าจะมาเป็นแฟนกันนะเราถือโอกาสว่าเราได้เรียนรู้เขาด้วยค่ะเขาอาจจะเขาอาจจะหน้าตาดีเอ้ยตรงสเปคเราชอบแต่พอรู้จักกันไปเรื่อยๆเกิดไม่ใช่คนในแบบที่เราชอบจริงๆอย่างเช่นเขาเผยท่าแท้มาแบบ เป็นผู้ชายสกปรกเงี้ยไม่ฉันไม่ชอบฉันเป็นคนรักสะอาดฉันไม่ชอบผู้ชายสกปรกอ่ะหรือเป็นคนที่แบบ หล่อมากเลยดูดีแต่คิดลบมากโอ้ยอยู่ไม่ไหวคิดลบแบบไม่ไหวอ่ะเออบางที ฉันพยายามคิดบวกแล้วแต่ทำไมเธอคิดลบได้ขนาดนี้ฉันพยายามที่จะปรับตบเธอให้มาอยู่ในการคิดบวกเธอก็ไม่สักทีฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยอ่าก็มีค่ะหรือว่าบางคนแบบ อ่าอยู่แล้วบั่นทอนกำลังใจเออเราให้กำลังใจอยู่คนเดียวเขาไม่เลยเออมัวแต่เขาเรียกว่าอะไรนะโลกส่วนตัวสูงไม่สนใจฉันเลยอ่ะไม่ไหวแล้วก็นี่แหละค่ะก็ไม่ต้อง ดังนั้นเนี่ย พยายามค่ะเราต้องใช้ความพยายามกับเขาเรียนรู้นิสัยเขาอืมผู้ชายบางคนงกมากเนี่ยเออก็มีนะเออแบบบางคนก็ไม่ชอบไงเออบางคนก็ชอบแบบอเมริกันแชร์หน่อยเออแฟร์บ้างเออเลี้ยงฉันบ้างสิอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ข้อนี้ก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะความพยายามเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอะจะเริ่มรักคุณจากการที่คุณพยายามนี่แหละ เหมือน โอ๊ยก็รู้แหละว่าเออว่าอาจจะไม่มีหวังนะแต่ว่า ลองดูสักตั้งหนึ่งให้เวลาสักปีหนึ่งถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นเราค่อยหยุดก็ได้ค่ะอืมนี่แหละค่ะครูฤทธิ์ให้ไว้ห้าวิธีนะคะในการจีบผู้ชายอืมใช้ได้กับผู้ชายทุกแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น introvert ผู้ชาย friendly ผู้ชาย เอ่ออะไรเจ้าชู้คิดก่อนเจ้าชู้นะเจ้าชู้ก็ใช้ได้ค่ะเจ้าชู้ก็ใช้แบบนี้แหละเราก็คุยบ่อยๆผู้ชายเจ้าชู้ยิ่งอยากคุยกับเราเออ แต่เราต้องหายไปบ้างเว้นพื้นที่เขาบ้าง แล้วก็ใช้ความพยายามแต่ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเอ่อเราต้องจะต่างกันตรงที่ มันอาจจะเอ่อ เขาอะเราอาจจะจีบเขาติดง่ายแต่เขาอาจจะไม่ได้จริงจังจริงใจเพราะเขามีหลายคนนึกออกปะเออนี่แหละค่ะลองดู การจีบผู้ชายเจ้าชู้ผู้หญิงต้องแกร่งมากอะผู้หญิงต้องเหมือนรับได้ที่เขาเป็นแบบนี้แล้ว จนกว่าเขาจะชอบเราจริงๆหยุดที่เราจริงๆอ่าเดี๋ยวพบกันใหม่วันไหนก็ไม่รู้อาจจะเป็นเย็นนี้ <laughs> วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ